สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ 9 ถึง 15 ธันวาคมนะฮะ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ติดต่อปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ MORPONG 999 นะครับผมย้ำอีกทีนะ MORPONG 999 นะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่ต่อในส่วนของสร้อย Rose Quartz นะครับผมก็ครบถ้วนหมดเรียบร้อยนะฮะในส่วนของสร้อย Rose Quartz เตรียมตัวติดตามคอลเลกชันใหม่ Red Ruby นะฮะในช่วงต้นเดือน มกราถึงกุมภาปีหน้านะ คอลเลกชันใหม่กำลังมานะครับผมโอเค อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราเดินทางเข้ามาอยู่ในถึงเขาเรียกอะไรดีกึ่งกลางของเดือนสุดท้ายของปีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม ราศีมังกรนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นนะโดยทำนายผ่านไพ่ทาโร่ดูซิว่าสัปดาห์นี้ทาโร่ต้องการบอกอะไรคุณนะครับผม พิมพ์โชคดีเทวารักษ์ราศีมังกรนะครับมา โฟกัสในสัปดาห์นี้ของคุณนะฮะ คุณได้อะไรคุณได้ Knight of Swords นะฮะสัปดาห์นี้มีเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการกระทำมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะผมรู้สึกว่าการเดินทางนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องของงานนะครับก็ได้นะแล้วผมรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสหรือมีอะไรที่รอคุณอยู่เนี่ยการตัดสินใจต้องรวดเร็วฉับไวนะฮะนี่คืออัศวิน Knight นั่นเอง Knight แปลว่าอัศวินนะฮะ Knight of Swords เป็นพลังงานที่สูงที่สุดของระดับอัศวินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจการดำเนินการบางทีสถานการณ์ของตัวคุณเนี่ยเองเนี่ยอาจจะเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วแล้วตัวคุณเองอาจจะตกหล่นนะฮะเพราะฉะนั้นตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทสำหรับชาวราศีมังกรซึ่งผมเชื่อว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเรื่องของความเร็วเนี่ยไม่เป็นรองใครอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะเป็นธาตุดินเพราะว่าตัวคุณเองเป็นคาร์ดินัลพลังงานในเชิงของคาร์ดินัลคือการ go getter นะฮะ go getter หรือว่าคนที่เหมือนคว้าเป็นคนที่คว้าอากาศไม่ใช่คว้าโอกาสนะ เป็นคนที่คว้าโอกาสได้และเป็นคนที่เขาเรียกว่าตัดสินใจที่ค่อนข้างรวดเร็วฉับไวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองสามารถทำให้เกิดความสำเร็จได้แต่ครั้นี้เนี่ยอาจจะเสียนิดนึงหรือว่าเป็นจุดอ่อนละกันที่ผมอยากให้คุณเอง เขาเรียกอะไร อุดรูรั่วเพื่อให้ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือเรื่องของ overwhelming คือมันจะเป็นลักษณะที่โอกาสเข้ามาหลายทางเข้ามารวดเร็วแล้วก็ ถาโถมเข้ามาเพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะต้องเขาเรียกอะไรดี clear your schedule นะ clear ตารางของคุณให้ดีๆเตรียมตัวรับโชครับสถานการณ์ที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะฮะผมจะ clarify อีกอันหนึ่งนะปกติจะดึงแค่ใบเดียวแต่นี้จะดึง2อันคุณได้ คุณได้ the strength นะฮะ โอเค เขาเรียกอะไร you facing the potential นะคุณเจอโอกาสที่ดีที่ค่อนข้างยากนานๆจะเจอทีนะฮะในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้น แหมนอกจากมันรวดเร็วเข้ามามาเร็วไปเร็วเคมเร็วแล้วเนี่ยมันยังเป็นโอกาสที่ค่อนข้างที่จะไม่หมูนะฮะนานๆเกิดขึ้นที เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ชาวราศีมังกรนี้มีเกณฑ์ที่จะคว้าโอกาสที่เขาเรียกว่า sing for a moment ก็คือณจุดนี้เป็นเหมือนกับ one shot ของคุณอ่ะเป็น one moment เป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อยๆนะครับผมขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีนะ โอเคสำหรับส่วนของโหราศาสตร์นะฮะโหราศาสตร์นี้ผมใช้โหราศาสตร์เกณฑ์ของโหราศาสตร์ตอนตกนะครับผมแล้วก็เป็นพลังงานที่กระทบ ทุกๆราศีนะฮะไม่ต้องสนใจว่าราศีไหนเป็นราศีไหนนะฮะคุณรู้ไว้เป็นพลังงานภายนอกเป็นพลังงานของจักรวาลที่กระทบกระทำต่อตัวคุณนะครับผมซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวคุณในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องงานอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวขอตั้งฉากนะฮะ ในช่วงเวลานี้นะครับผม เราเดินทางเข้ามาเดือนสุดท้ายแล้วก็กึ่งเขาเรียกอะไรกึ่งหนึ่งกึ่งกลางของเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะ มา เราเริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยดาวจันทร์นะครับผมโอเค ดาวจันทร์เราสถิตอยู่ในราศีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เริ่มต้นดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีเมษนะฮะเหมาะมากๆเลยนะครับผมดาวจันทร์สถิตในราศีเมษนี่เป็นดาวจันทร์ที่เขาเรียกว่ามี แรงขับมีแรงผลักดันนะฮะในเรื่องของการติดต่อการเจรจาและเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะในสัปดาห์นี้ต้นเลยเนี่ยเปิดออกมาเปิดสัปดาห์ปุ๊บวันจันทร์เนี้ยตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรติดต่อเจรจานะครับผมอาจจะมีการโต้แย้งกันเกิดขึ้นได้นะฮะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงถามว่าทำไมครับผมคือ ด้วยความที่ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีเมษนะฮะคุณเห็นตรงนี้ใช่ไหมราศีเมษเสร็จแล้ว ใกล้กับ North Node หรือว่าราหูมากดาวจันทร์นะฮะอยู่ที่2องศาส่วนราหูอยู่ที่3องศานี่อยู่ใกล้กันมากเรียกว่าทับกันหรือ conjunction พลังงานในส่วนนี้คือเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเขาเรียกอะไร รักษาผลประโยชน์ของตัวเองบางคนรักษาความผลประโยชน์ของตัวเองในเรื่องอะไรครับผมในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนรักษาผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินของคุณนะฮะโดยเฉพาะใครที่อยู่ในราศีเมษนี่อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตัวคุณโดยตรงนะครับโอเคไหม อ่ะ แล้วก็ ส่วนที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือเราเห็นดาวจันทร์เราเห็นราหูหรือว่า North Node นะครับผมแล้วเราเห็นถัดออกมาหน่อยนะก็ไม่ถือว่าทับนะก็อยู่ในเกณฑ์แต่ว่ายังอยู่ใน ช่วง ราศีเมษเหมือนกันเนี่ยก็คือไครอนคราวนี้ไครอนเนี่ยผมบอกเลยว่าในช่วงของวันจันทร์เนี่ยเราเริ่มต้นสัปดาห์มาเนี่ยมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองอาจจะพูดคุยเจรจาแล้วไปกระทบกับคนที่มีผลประโยชน์อยู่ อาจจะไปกระทบผลประโยชน์ของอย่างเขาเรียกอะไรดีเพื่อนร่วมงานนะอาจจะแบบถ้าคุณเป็นเจ้านายอาจจะต้องเหมือนแบบขอร้องให้ลูกน้องเนี่ย ทำงานเพิ่มเติมมากขึ้นหรือว่าเสียสละเพื่อ ทีมนะฮะมากขึ้นอันนี้คุณเองก็ต้องเตรียมตัวไว้หรือในส่วนของเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะต้องง้อแฟนนะฮะหรือแฟนอาจจะมาง้อคุณในกรณีที่เขาอยู่ในพลังงานของจักรวาลนี้และส่งผลต่อตัวคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองเป็นทั้งคนง้อหรือถูกง้อในช่วงของต้นเดือนนี้เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะได้รับการบอกกล่าวได้รับเรื่องของการเจรจาต่อรองนะครับผม น่าสนใจจริงๆแล้วหมอพูดถึงไครอนทำไมไครอนอยู่ที่19องศาราศีเมษไครอนนี่หมายถึงอะไรครับหมายถึงสิ่งที่คุณทำไปแล้ว ผลของการกระทำกรรมนั่นเองนะฮะผมไม่ชอบเขาเรียกผมใช้คำว่ากรรมแล้วกันนะแต่ว่าคำว่ากรรมนี่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะมันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรผลของการกระทำที่ดีเขาเรียกกรรมดีใช่ไหมถ้าผลของการกระทำที่ไม่ดีก็คือกรรม ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้เนี่ยไอการพูดคุยเจรจาตรงนี้กระทบแน่ๆกับเรื่องของผลของการกระทำที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการเงินนี้อาจจะต้องระมัดระวังอาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าเสียทรัพย์ได้สำหรับใครที่มาเขาเรียกอะไรดี ไครอนเดิมของตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่อ่อนแอในเรื่องของการเงินอยู่แล้ว หมอคะแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าไอ้ไครอนหนูเนี่ยมันอยู่ตรงไหน จริงๆใครที่เคยปรึกษาหมอปองเนี่ยก็จะทราบดีเพราะว่าหมอจะอ่านชาร์ตให้นะฮะแล้วถ้าใครต้องการทราบแล้วยังไม่เคยปรึกษามาก็เข้ามาปรึกษากันได้นะฮะ แอดไลน์ MORPONG 999 นะครับผมโอเคเราไปต่อกันนะ วันอังคารดาวจันทร์ขยับมาใกล้กับไครอนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อวันจันทร์นะเมื่อวานเนี่ยเราพูดไปวันนี้เราทำอะไรครับ <laughs> วันนี้วันอังคารเนี่ยเราเหมือนกับได้รับผลกระทบตรงนั้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นวันอังคารเนี่ยเป็นลักษณะที่เตรียมรับมือเหมือนคุณเจรจาอะไรไปนะวันอังคารเขาอาจจะตอบรับหรือตอบปฏิเสธเพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะต้องเตรียมตัวในลักษณะนั้นนะครับผม นั่นคือภาพจันทร์อังคารนะวันพุธเป็นไงฮะวันพุธ ดาวจันทร์ย้ายเข้ามาสู่ราศีพฤษภนะฮะ1องศาราศีดาวจันทร์อยู่ในราศีพฤษภนี้เป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นผมรู้สึกว่า ให้พวกคุณได้หายใจหายคอ เหมือนกับเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งให้แบบ เขาเรียกอะไรดีไป ชิลๆเป็นเรื่องของการ พักระหว่างยกพักระหว่างทางพักกลางทางซึ่งก็เหมาะดีเพราะว่าเป็นวันพุธใช่ไหม ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีพฤษภเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะได้พูดคุย หรือว่ากลับมาคืนเขาเรียกอะไรกลับมาคืนดีกับแฟนหรือว่าบางส่วนของพวกคุณอาจจะเป็นลักษณะที่ประสบความสำเร็จกับการต่อรองเจรจาในส่วนของวันจันทร์กับวันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นวันพุธเป็นวันที่ตัวคุณสามารถชิลๆได้นะตัวคุณสามารถที่แบบรีแลกซ์นะฮะสำหรับสัปดาห์กลางสัปดาห์พอดีนะฮะแล้วดาวจันทร์ที่สถิตอยู่ในราศีพฤษภนี้เป็นดาวจันทร์อะไรที่ผมชอบมากๆเพราะว่าเป็นดาวจันทร์ที่ให้คุณในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีให้คุณในเรื่องของการเงินก็ดีนะฮะโอเคต่อไปในส่วนของ วันพฤหัสนะวันพฤหัสดาวจันทร์ยังสถิตอยู่ในราศีพฤษภอยู่นะครับผมแต่ว่าเข้าใกล้กับอะไรเอ่ยตึงๆนี่อะไรยูเรนัสนั่นเองนะฮะยูเรนัสเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอ่ะไปเหยียบเท้าใครไปเหยียบปมผลประโยชน์ของใครก็แล้วแต่หรือว่าเผอิญมันเป็นลักษณะที่เหมือนกับเจอความพลิกผันหรือว่าเจอปาฏิหาริย์หรือเจอสิ่งที่เขาเรียกเป็นความบังเอิญมากๆอย่างเช่นเดินเดินไปเนี่ยคุณเองกำลังจะไปซื้อของที่เซเว่นปรากฏว่าไปเจอแฟนเก่าไปเจออาริไปเจออะไรก็แล้วแต่ที่หรือไปเจอคนที่เหมือนกับคุณเองอ่ะไม่เคยได้เจอเลยแบบเป็นลักษณะที่นานๆจะเจอดีแล้วก็มีเรื่องราวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นใน moment ที่ตัวคุณเองเจอเพราะฉะนั้นเป็นลักษณะที่ เขาเรียกว่า rediscover the truth เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเจอความจริงบางอย่างที่อาจจะไม่ใช่ตัวคุณเองรับรู้มาอาจจะเจอความจริงบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปหรือแตกต่างออกไปในลักษณะนั้นบางทีตัวคุณเองอาจจะเจอคู่แล้ว มีความเข้าใจผิดอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีคุณเองอาจจะเจออริแล้วก็เห็นมุมแปลกๆหรือเห็นมุมอีกมุมหนึ่งของอริหรือของคนคนนี้ทำให้คุณเองเฮ้ยจริงๆแล้วเขาก็โอเคนะอะไรแบบนี้หรือว่าเอ้ยจริงๆแล้วคนนี้นะเฮ้ยต่อหน้าเราทำอย่างนี้แต่ว่าลับหลังเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนั่นเองนะฮะ ไปเราเดินหน้าต่อไม่รอแล้วนะฮะดาวจันทร์แยกออกมาแล้วดาวจันทร์ไปเจอยูเรนัสไปเจอ rebellion ไปเจอความประหลาดใจตรงนั้น ย้ายเข้ามาดาวจันทร์อยู่ในราศี เมถุนดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีเมถุนนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ logical นะฮะเป็นลักษณะที่เหมือนกับไอ้ที่คุณเจรจาในช่วงของต้นสัปดาห์นี้ตัวคุณเองเอามากลั่นกรองเอามาคิดซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะผิดปกติพอสมควรเพราะอะไรครับเพราะว่า ดาวจันทร์สถิตอยู่ในวัน ราศีเมถุนอยู่ในวันศุกร์นั่นเองวันศุกร์นี่เป็นอะไรที่เราจะ relax เราจะไปเขาเรียกอะไร refresh ใช่ไหมแต่ว่าศุกร์นี้คงจะต้องนั่งอยู่หน้าคอมนั่งอยู่หน้าจอนั่งอยู่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ซีเรียสจริงจังขึงขังไม่ค่อยได้ไป relax หรือไม่ค่อยได้ไปเที่ยวอะไรลักษณะนั้นนะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองพยายามขบคิดอะไรบางอย่างนะฮะหลังจากเป็นไปได้ที่ตัวคุณเองขบคิดในสิ่งที่คุณเองเจอในวันพฤหัสว่าเอ้ย นั่นคือมุมใหม่ที่เราไม่เคยเจออะไรแบบนั้นนะครับผม วันศุกร์ค่อนข้างเครียดๆเรามาดูวันเสาร์กับวันอาทิตย์กันนะฮะว่าเป็นยังไงแม่วันเสาร์นี้ดูดีมากๆเพราะว่าดาวจันทร์นะฮะอยู่ในราศีเมถุนแล้ว conjunction หรือเขาเรียกอะไรดีทับกันกับดาวพฤหัสศุกร์ โทษทีดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีเมถุนร่วมกับดาวพฤหัสนี่เป็นลักษณะที่จะมีความคืบหน้ามากๆเลยนะในส่วนของความสัมพันธ์พูดง่ายๆว่าถ้าใครจีบอยู่นี่คือเขาตอบตกลงหรือจีบหญิงติดจีบชายติดก็แล้วแต่ถ้าเกิดตัวคุณเองเป็นฝ่ายรุกใช่ไหมก็จะจีบติดแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างยิ่งยวดในเรื่องของความสัมพันธ์การเจรจาการต่อรองรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ย aspect หนึ่งที่เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะก็คือในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยถือว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะหรืออาจจะมีเพื่อนมาแนะนำนะ <laughs> ไม่ใช่เฮ้ยนายเดี๋ยว3วันดี4วันเอ้ยไม่ค่อย เขาเรียกร้อยวันพันปีเนี่ยไม่เคยโทรมาเลยแล้วก็อยู่ๆเรามี ข้อเสนอดีๆมานำเสนอไอ้อันนี้นี่ขายตรงเลยนะ <laughs> โอเคไม่ได้เป็นลักษณะที่เหมือนกับ เขาอาจจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาอาจจะโม้ให้ฟังหรือคุยให้ฟังกันแล้วแต่ตัวคุณเองเอาไปใช้เอาไปเขาเรียกอะไรเดี๋ยวเอาไปปรับใช้หรือว่าเอาไปเป็นตัวอย่างที่ดีในการดำเนินหรือในการลงทุนของตัวคุณได้นะครับผมวันอาทิตย์เป็นยังไงนะฮะยังอยู่ในธีมของการลงทุนเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แต่ว่าฉีกออกมาหน่อยเป็นลักษณะที่ดาวจันทร์เนี่ยอยู่ที่29องศาและได้รับอิทธิพลคิดตกผลึกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมเอาไปลงมือทำนะฮะใน สัปดาห์หน้านั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากในส่วนของพวก โหราศาสตร์นะฮะสำหรับพวกคุณนะครับผมอย่าลืมนะมีดาว2ดาวของสัปดาห์นี้ที่ผมจะเน้นนะฮะก็คือดาวยูเรนัสยูเรนัสสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะ มีโชคใหญ่อย่างไม่คาดคิดนะถ้าใครฟังไม่ทันนะฮะ มีโชคใหญ่อย่างไม่คาดคิดคือคุณคิดว่า มันแค่นี้แหละมันน่าจะประมาณนี้มันคงไม่มากไปกว่านี้มันเป็นไปได้มากกว่านั้นอีกแล้วมันเป็นไปได้มากมากกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นโชคใหญ่นะครับผม ไม่ทันคาดคิดนะแล้วก็อาจจะได้ไปอยู่ในที่ที่สบายอย่างประหลาดประหลาดนะครับผมเพราะว่าดาวยูเรนัสสถิตอยู่ในราศี พฤษภเป็นความสบายที่ตัวคุณเองไม่เคยรู้สึกมาก่อนเอ๊ะฟังดูเหมือนโฆษณา อ่ะคราวนี้อีกอันนึงดาวหนึ่งที่ผมคงไม่พูดไม่ได้นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นก่อร่างสร้างตัวเป็นรากฐานที่ดี ที่จะอยากจะฝากทุกๆท่านไว้สำหรับสัปดาห์นี้ก็คือดาวพฤหัสอย่าลืมนะฮะว่าดาวพฤหัสหมายถึง good fortune หมายถึงโชคหมายถึงทรัพย์นะฮะหมายถึงลาภบางคนเนี่ยเฮ้ยรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเนี่ยผมบอกเลยว่า โชคอ่ะมันมารอคุณอยู่แต่ว่า ถ้าเกิดตัวคุณเองไม่เอื้อมมือไปคว้าหรือบางคนเนี่ยไม่ไปกระตือรือร้น ตัดสินใจหรือลงมือทำตรงนั้นโชคมันก็ผ่านไปได้นะฮะมันเข้ามาหาคุณก็จริงแต่ว่ามันเข้ามาแล้วคุณไม่เปิดรับคุณเองก็จะไม่ได้รับโชคตรงนั้นแล้วถ้าเกิดคุณรออย่างเดียวให้เกิดผลไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่เลยเหตุของการเกิดคืออะไรเหตุและปัจจัยของการเกิดคือคุณนั่งรอเฉยๆคุณก็ได้แต่นั่งรอต่อไปเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าใครที่รอให้โชคเข้ามาอย่างเดียวเนี่ยไม่ work นะฮะคุณเองต้องตัดสินใจทำอะไรแล้ว ถ้าตัดในจังหวะที่คุณเองตัดสินใจอ่ะแล้วมันพอดี มันบุ้มขึ้นมาโอเคมันดีคุณเห็นผลเร็วแต่ ถ้าเกิดคุณไม่ตัดสินใจแล้วคุณรอคิดว่าไม่มาไม่มาไม่มาแน่ๆสักพักหนึ่งมันมาแล้วคุณเองทำไม่ทันเนี่ยคุณจะพลาดเหมือนกับรถด่วนขบวนสุดท้ายเพราะฉะนั้นอาจจะต้องคือเขาเรียกอะไรคุณเองจะต้องมีความรู้มีความสำเร็จรอก่อนแล้วโชคถึงจะตามมาไม่ใช่ให้รอโชคมาก่อนแล้วคุณเองค่อยทำเพราะว่าบางอย่างเนี่ยตัวคุณเองยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมภาชนะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เลยนะฮะอย่างเช่นสมมติว่าเอาพูดง่ายๆเลยคุณลองคิดดูนะคนที่ถูกหวยเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่รอดนะก็คือใช้หมดภายใน2ปีโดยเฉลี่ยแล้วนะฮะสำหรับคนที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยคนที่ถูกลอตโต้นะถูกทีนึงเนี่ยหลายพันล้านนะ แล้วก็แชร์กันใช่ป่ะแล้วเงินเหล่านั้นหมดนะฮะโดยเฉลี่ยที่เขาทำสถิติเนี่ยหมดภายใน2ปีนะครับถามว่าทำไมสิ่งนี้ ภาษาฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า sudden wealth syndrome หรือว่าเหมือนสามล้อถูกหวยอะไรประมาณนั้นคือคุณเองไม่ได้รู้จักวิธีที่จะจัดการทรัพยากรแล้วอยู่ๆคุณได้ทรัพย์มาปุ้มเลยเนี่ย คุณได้คุณมีโชคก็จริงแต่คุณรักษามันไม่ได้เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีโชคซึ่งณจุดนี้ผมบอกแล้วว่าดาว พฤหัสจูปิเตอร์สถิตอยู่ในราศีเมถุนเป็นลักษณะที่มีโชคที่เกิดจากความคิดจากการกระทำจากไอเดียต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีไอเดียอะไรเนี่ย ที่มันพลิกแพลงนะฮะสามารถนำไปเริ่มต้นและลงมือทำได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนั่นคือประเด็นที่ผมจะเอาฝากไว้ใน2สัปดาห์ใน2ดาวในสัปดาห์นี้นะฮะโอเค ถ้าใครยังมีข้อสงสัยก็อยากปรึกษาส่วนตัว @line MORPONG 999 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดีเทวารักษ์